กราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 29 ตุลาคม พ.ศ. 2567 ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำพาท่านผู้ชมมารีวิวการจัดส่งของช่อง YouTube ของเราครับช่อง Uc พระโคซิ่ง101 ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ FC ทางจังหวัดอุดรเนาะเพิ่นยกของมา 11 โตวนี่ครับ รถมา2คันครับ ไปลูกไป นั่นมันยานตัวนั้น มันที่เป็นหลอบๆเลยแต่ยางคูตัวนั้น แม่นครับ <laughs> ยังว่าตัวมันง่ายยานเขาเนาะผมยังงงอยู่ ยานพญางัวตัวนี่มัน ลงมาลูก พอลงอะไรนู้นมีตัวเดือดลูกมันอยู่น้ำกันมัน เอาเสียงไหมพ่อไหม มาลูกมาไป ไปลูกไป ตะกี้ตัวแม่ท้องก็ซื้อไป30,000แล้วง่วงเลย นี่เหลือหมื่นกว่าบาท ไปลูกไป ออกมาตั้งแต่ ขึ้นงวดตี 2ตี 3มาเลยครับ ที่ เวลาไปจูงงวดนะไปกินใบม่วงแล้วไปจูงตัวแดงมากันไปลูกไป เอาครับเดี๋ยวจบไว้สักนี้นะครับเดี๋ยวงวดลงนะครับกล่าวสวัสดีครับ